สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาสรุปเรื่องจำนวนเต็มกันนะคะจำนวนเต็มของเรานะคะหรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า integer นะคะเราจะมารู้กันว่า integer ของเราเนี่ยคืออะไรจำนวนเต็มที่เราเรียนมาเนี่ยคืออะไรยังไงบ้างสรุปครบใน mind map เดียวนะคะสำหรับจำนวนเต็มของเราเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น3ชนิดใช่ไหม3ชนิดก็คืออะไรบ้าง ใครจำได้บ้างเราจะมีทั้งหมด3ชนิดใช่ไหมคะก็จะมีอันที่1ก็คือจำนวนเต็มบวกอ้าวตกไปแล้วจำนวนเต็มบวก2คือจำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มศูนย์3คือจำนวนเต็มลบอ่ะทีนี้ตัวอย่างจำนวนของแต่ละชนิดหลักคืออะไรบ้างเช่นจำนวนเต็มบวกก็คือได้แก่1 5 20 13อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็คือจำนวนอะไรก็ได้นะคะที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัวเครื่องหมายลบนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะคะได้หมดเลยตัวเลขที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 อ่ะพวกเนี้ยจะเป็นจำนวนเต็มบวกหมดเลยนะคะไม่ได้มีจำนวนเต็มลบอะไรพวกนี้ได้หมดเลยต่อไปค่ะจำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มศูนย์ก็จะมีแค่ตัวเดียวก็คือเลขศูนย์นั่นเอง just only one ก็คือแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่อยู่ในจำนวนเต็มศูนย์สำหรับจำนวนเต็มศูนย์เนี่ยจะไม่มีลบศูนย์แล้วก็จะไม่มีบวกศูนย์ด้วยนะเขาจะเป็นศูนย์ก็คือเป็นแค่ศูนย์อย่างเดียวส่วนจำนวนเต็มลบก็คือพวกที่มีเครื่องหมายลบข้างหน้านะคะก็เช่นลบ5ลบ7ลบ9ลบ10อะไรแบบนี้เป็นต้นพวกนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองแค่ใส่ลบไปข้างหน้าเราก็เรียกว่าจำนวนเต็มลบแล้วนะคะอันนี้คือชนิดของจำนวนเต็มนั่นเองทีนี้อะไรที่ไม่ใช่จำนวนเต็มล่ะอะไรที่ไม่ใช่จำนวนเต็มไม่เป็นจำนวนเต็ม คือ พวกทศนิยมต่างๆนะคะ ที่ไม่ใช่ทศนิยมที่เป็นจุดศูนย์เนาะเช่น 0.843 อะไรแบบเนี้ยก็จะไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ หรือว่า 0.799 อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ หรือเศษส่วนที่เขาไม่สามารถหารลงตัวได้อะไรอย่างเงี้ย เช่น1ส่วน3 1ส่วน2ไม่สามารถหารเป็นจำนวนนับได้4ส่วน5เป็นต้นนะคะ ตัวพวกเนี้ยจะเป็นตัวที่ไม่เป็นจำนวนเต็มนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ไว้ว่าพวกนี้แหละ เขาก็จะไม่ได้เรียกว่าจำนวนเต็ม นะคะ ต่อไปสิ่งที่เราควรจะรู้อีกค่ะ ก็คือการดำเนินการที่เราเรียนมาทั้งหมด การดำเนินการของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 อย่างใช่ไหม ก็คือการบวก การลบ การคูณ แล้วก็การหารนั่นเอง การดำเนินการ ก็จะมีการบวกนะคะ มีการบวก เริ่มแรกก็1บวกก่อน การบวกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างอะ ex มาจาก example ที่แปลว่าตัวอย่าง เช่น2บวก4ก็ได้6เรามีการวงเล็บข้างหลังว่าอันนี้คือบวก บวกกับบวก เขาก็ต้องได้คำตอบออกมาเป็น บวกแน่นอน ต่อไปตัวอย่างเช่น ลบมาตัวติดลบนะนักเรียน ก็จะเป็นลบ5นะคะ มาจากตัวลบเนี่ย บวกกับตัวลบเนี่ย เราก็จะได้ตัวบวก นะคะ โอเคไหม หรือว่าที่ครูสอนนักเรียนไง ติดหนี้แล้ว ติดหนี้อีก ก็ต้องยิ่งทำไม ติดหนี้ อย่างเงี้ย เราสามารถจำใช้เทคนิคการจำแบบนี้ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูการลบบ้าง การลบ สมมุติเราไปเจอ3ลบ2ก็เท่ากับ1ถูกไหม เกิดจากการบวกมาลบกับการบวกเนี่ยคำตอบของเราเนี่ยก็ได้บวกนั่นเอง นะคะ ต่อไป ตัวลบมาลบกับตัวลบล่ะ จะได้เท่าไหร่ ก็จะเกิดการแปลงร่างกันขึ้นถูกไหม เพราะว่าลบกับลบตัวนี้เจอกันจะกลายเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวเลขตัวเดียวกันเนี่ย มันก็จะหักล้างกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนเครื่องหมายมีเปลี่ยนเครื่องหมาย ถ้าเราเจอลบกับลบเนี่ยจะมีการเปลี่ยนเครื่องหมาย นะคะ หรือว่าที่เราจำกันแบบ ใช้ภาษาพูดเนาะก็คือแปลงร่าง มีการแปลงร่างสักเล็กน้อย นะคะ อันนี้ก็คือการลบกับการ ลบที่มีเครื่องหมายชนกันอย่างนี้ ต่อไป ถ้าหนูเจอการลบที่ ตัวติดลบมากกว่าล่ะ การลบกับการบวกอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคำตอบของหนูก็จะเป็นแบบนี้ หลักการก็คือยังไงลูก หลักการก็คือ ถ้าเราเจอลบกับบวก หรือเราเจอบวกกับลบ เราจะต้องนำมาทำอะไรกัน ลบกันใช่ไหมคะ จับเขาลบกันแล้วก็ ดูเครื่องหมาย ตัวมาก นะคะ จับเขาลบกันหลังจากนั้นเราก็จะดูเครื่องหมายตัวมากนั่นเองว่ามันเป็นยังไง นะคะ ต่อไป 3 กับ 4 นี่คือเหมารวมเลยได้ไหมเนี่ย การคูณกับการหารเนี่ยมีหลักการเดียวกันที่จะให้นักเรียนจำให้ขึ้นใจว่ามันจะช่วยนักเรียนยังไงนะคะสำหรับการคูณกับการหารเนี่ยสิ่งที่มันจะช่วยเรานะคะก็คือ การคูณกับการหาร ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันเครื่องหมาย เหมือนกัน คำตอบ จะ เป็นบวก อันนี้คือการคูณกับการหารนะ อันนี้คือทั้งสองอย่างเลยนะคะทั้งคูณทั้งหารเลยคำตอบเหมือนกันเนี่ยเครื่องหมายจะเป็นบวก ถ้าเครื่องหมายต่างกันเครื่องหมาย ต่างกัน คำตอบจะ เป็น ลบนะคะตัวอย่างคือยังไงตัวอย่างเช่น ป้าบ2คูณ3เท่ากับ6เราจะรู้ได้ยังไงอ่ะก็ดูตัวแรกก่อน2ก็เป็นเครื่องหมายบวก3ก็เป็นเครื่องหมายบวกคำตอบออกมาก็เป็นบวกนี่ไง เหมือนไงเครื่องหมายเหมือนกันไง เหมือนกันเนี่ยคำตอบออกมาเป็นบวกแน่นอนโอเคไหม ต่อไปสมมุติเรามามีตัวอย่างว่าเขาคือลบ2คูณกับลบ3คำตอบออกมาก็ได้6รู้ได้ยังไงนี่ไงเป็นลบนี่ก็เป็นลบเครื่องหมายเหมือนกันแล้ว2ตัวนี้เหมือนกันปุ๊บคำตอบออกมาเป็นบวกแน่นอนเห็นไหมคะนี่คือเหมือนกัน คำตอบก็จะเป็นบวกนั่นเอง โอเคนะ ต่อมาถ้าเรามาเจอว่ามันคือลบ2คูณกับ3นะคะลบ2คูณกับ3นะ เราก็จะเห็นว่าเครื่องหมายของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันและใช่ไหมตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกคำตอบเราเลยออกมาติดลบนั่นคือความหมายของคำว่า ต่างกันเลยเป็นลบนั่นเองโอเคปะ อ่ะต่อมา2คูณกับลบ3บ้างคำตอบก็ได้ลบ6มาได้ยังไงก็มาได้จากที่ตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบคำตอบออกมาได้ติดลบแน่นอนเพราะว่าเครื่องหมาย2ตัวนี้เขาต่างกันเห็นไหมคะตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบแสดงว่าเขามีการต่างกันคำตอบของเราก็จะออกมาเป็นลบแน่นอน เรียบร้อยแล้วค่ะเท่านี้เราก็จะรู้สรุปทั้งหมดของเรื่องจำนวนเต็มแล้วว่าของเราเนี่ยจำนวนเต็มของเราเนี่ยออกมาเนี่ยจะมีความหมายว่าอย่างไรอะไรยังไงบ้างนะคะได้เป็น mind mapping แบบนี้เลย